นอนลงไปแล้วก่อนจะหลับ นึกถึงภาพที่เราเคยถวายสังฆทาน ที่เคยมาทำบุญที่นี่วัดนี้มีสภาพเป็นยังไง ที่ว่าวัดทางวัดเป็นของเรา เพราะเงินของเราที่มาถวายที่วัดนี้เราสร้างวัดนี้อาตมาไม่ได้เก็บ แม้แต่เงินที่ถวายเป็นส่วนตัวก็ไม่ได้เก็บ เอาร่วมสร้างวัดหมด เพื่อบรรดาญาโยมผู้บริษัทมีอานิสงส์มากขึ้น ที่วัดท่าซุงทั้งวัดเป็นของเราทั้งหมด จะเป็นชิ้นไหนก็ดีเงินของเรามีส่วนทั้งนั้นพระพุทธรูปทุกองค์เราก็มีส่วน และประการที่สองการถวายทานมีอะไรบ้าง ถ้าคิดไม่ออกก็คิดรวมๆว่าเคยถวายทานแล้ว ประการที่สองเราเคยฟังเทศน์ ประการที่สามเราเคยถวาย สิกขันเทศเป็นธรรมทาน ประการที่สี่เราเคยมีศีล ประการที่ห้าเราเคยเจริญสมถะวิปัสสนา ตั้งใจนึกไว้เพียงเท่านี้แล้วก่อนหลับ แต่ก่อนจะนึกถึงตอนนี้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนะ ว่าศาสนาจะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้า พระสงฆ์จะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้า วัดวารามจะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็นึกถึงทานการให้นึกเทศที่เราเคยฟัง มันจำเรื่องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรว่าเคยฟังเทศมาแล้วเคยรักษาศีลมาแล้วเคยถวายสังฆทานมาแล้ว มีพระพุทธรูปมีผ้าไตรมีผ้าเหลืองมีอาหารนิดหน่อย ฝ่ายเทียนเข้าพรรษาเราก็ทำแล้ว ตอนนี้เราต้องการจะไปไหน ถ้าต้องการสวรรค์นึกว่าถ้าตายแล้วขอเกิดบนสวรรค์จะได้ทันที ถ้าต้องการพรหมโลกคิดว่าตายคราวนี้ต้องการพรหมโลกก็ได้ทันที ถ้าเราคิดว่าเราจะไปนิพพาน ถ้าคิดว่าขอบุญบารมีนี้จงดลบันดาลข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานเราก็จะไปได้ทันทีเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้เป็นเทศขององค์ปัจจุบัน เมื่อวานนี้เป็นเทศขององค์ปฐม องค์ปฐมท่านบอกว่าการคิดอย่างนี้ ก่อนหลับคิดหน่อยหนึ่ง ถ้าตื่นใหม่ๆก่อนจะทำงานก็คิดอีกหน่อยหนึ่งคิดทุกวัน การคิดทุกวันนี้มันตัดทุกวัน การคิดถึงทานการให้ตัดโลภะความโลภ การคิดถึงศีลตัดโทสะความโกรธ การคิดถึงพระธรรมเทศนาเป็นตัดโมหะความหลง นี่มันตัดทุกวันโดยเราไม่รู้ตัว หนักๆเข้าอารมณ์มันก็จะชิน ศีลที่เคยรักษาไม่ครบถ้วนก็จะครบถ้วน ทานที่เคยให้ยากเราก็ให้ง่ายให้น้อยเราก็ให้มาก ให้ตามกำลังไม่ใช่มากเกินพอดี แต่บอกว่าการคิดเที่ยวนี้ไม่ใช่ผลไม่ใช่ของเล็กน้อย มันเป็นการเจริญสมถะวิปัสสนาญาณไปในตัวเสร็จ อารมณ์ที่คุมให้เราคิดที่เป็นสมถะภาวนา ความรู้สึกที่เราคิดเป็นวิปัสสนาภาวนา อย่าลืมนะ หากินง่ายๆไปง่ายๆดีกว่าหากินยากๆไปยากๆฉะนั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยต้นหน้า เมื่อทำบุญแล้วจงอย่าทิ้งบุญ